ก่อนอื่นเนาะเราอัปเดตสถานการณ์โควิดประจำวันกันหน่อยนะคะ วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก รายขยับขึ้นมานิดนึงนะคะจากเมื่อวาน หกพัน กว่านะหายป่วยเพิ่ม เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง รายนะคะเสียชีวิตเพิ่มวันนี้เสียชีวิตลดจากเมื่อวานนะเสียชีวิตเพิ่ม ห้าสิบเจ็ด รายค่ะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ภาพรวมรายวันนะคะที่เรายังต้องไม่ประมาทกาดอย่าตกกันนะส่วนตัวเลขการฉีดวัคซีนนะคะอัปเดตจากช่วง เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ฉีดวัคซีนไปเมื่อวานนะฉีดไป หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก โดสนะคะตอนนี้ยอดฉีดสะสมเนี่ย แปดสิบสองล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ โดสเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
นี่อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเรื่องของวัคซีน
ซึ่งตัวเลขวัคซีนนี่ ก็ยังต่ำกว่าเป้าที่วางไว้ของเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งควรจะต้องอยู่เฉลี่ย วันละแปดแสนเนี่ยครับ ล่าสุดวันที่สิบนี่ฉีดไป หกแสนสี่นี่เฉลี่ย จากต้นเดือนมานะครับอยู่ที่หกแสนหกหมื่นนะครับ ซึ่งต่อวันเนี่ยมันควรจะต้อง แปดแสนต่อวัน
ค่ะ
เดือนนึงก็จะยี่สิบสี่ล้าน ตัวเลขเดือนนี้ก็ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าล้านนะครับวัคซีนตอนนี้ฉีดสะสม แปดสิบสองล้านเหลืออีก สิบแปดล้านนี่ครบ ร้อยล้านโดสนะครับห้าสิบล้านคน
ค่ะ
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วง ต้นเดือนเห็นบอกว่าไฮไลท์น่าจะอยู่ที่วันที่ ห้าธันวาคม ซึ่งก็น่าจะ
อ๋อ
ถ้าดูไล่จากวันนี้ไปนี่ก็เหลืออีก ยี่สิบห้าวันนะครับ ยี่สิบห้าวันถ้าวันละ หกแสนนี่ ก็ หกเจ็ดแสนเนี่ยก็น่าจะได้ร้อยล้านในวันต้นเดือน
ค่ะ
ธันวาคมวันที่ห้าครับก็ต้องจับตาดูตรงนั้น
ค่ะพี่